วันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แรม สิบห้า ค่ำเดือนสอง วันนี้เป็นวันมงคลเหมาะแก่การอุปสมบทขึ้นบ้านใหม่และผ่าคลอด เคล็ดดวงดี คนเกิดปีเถาะระวังจะถูกเอาเปรียบเรื่องการเงิน ควรทำบุญบริจาคโลงศพเพื่อแก้เคล็ด คนเกิดวันอาทิตย์ การงานเริ่มเบื่อหน่ายไม่มีแรงจูงใจในการทำงานในปัจจุบัน การเงินจะหมดเงินจำนวนมากไปเพราะการใช้จ่ายแบบไร้เหตุผล ควรทำบุญบริจาคเงินให้กับสัตว์อนาถาเพื่อแก้เคล็ด ความรัก คนที่มีคู่เริ่มระแวง คนรักแบบไร้สาเหตุ คนโสดยังต้องโสดต่อไป คนเกิดวันจันทร์ การงานยังต้องเผชิญอุปสรรคและปัญหา แต่อีกไม่นานจะผ่านช่วงที่เลวร้ายไปได้อย่างแน่นอน การเงินมีความสุขเพราะมีเงินเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง ความรัก คนมีคู่ระวังความสัมพันธ์ร้าวฉาน เพราะคนบางคน คนโสดมีเสน่ห์ มีแต่คนอยากรู้จัก คนเกิดวันอังคาร การงานมีเกณฑ์มีชัยชนะเหนือคู่แข่งทั้งปวง ควรทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินยังไม่สมหวังในเรื่องอของรายได้ที่ตั้งใจไว้ ความรักคนมีคู่จิตใจหวั่นไหว ใจอยู่กับคนหนึ่งแต่ใจกลับอยู่กับอีกคนหนึ่ง คนโสดความรักยังไม่มาแน่นอน คนเกิดวันพุธ การงานมีโอกาสได้ทำงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ที่ไม่เคยทำมาก่อน การเงินถึงแม้จะฝืด แต่ก็ยังพอเดินหน้าต่อไปได้ ความรัก คนที่มีคู่มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ เพราะขนาดคนมีคนรักแล้วยังมาจีบกันตลอด คนโสดมีเสน่ห์ มีแต่คนเข้ามารักมาชอบอย่างต่อเนื่อง คนเกิดวันพฤหัสบดี การงานจะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ต้องระวังการทำงานหนักเกินไปจนสุขภาพร่างกายทรุดโทรม การเงินต้องรับภาระค่าใช้จ่ายแต่เพียงผู้เดียวซึ่งเหนื่อยมาก ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์ยังคลุมเครือ คนโสดรักครั้งนี้จะพาความวุ่นวายมาด้วย คนเกิดวันศุกร์ การงานให้คุณทำงานให้เต็มที่ เพราะความสำเร็จมารอคุณอยู่ไม่ไกล การเงินมีลาภเข้ามาก้อนเล็กๆ แต่คุณจะถือครองมันไว้ไม่อยู่ ความรักคนมีคู่เริ่มหวั่นไหว คนใกล้ชิดคนดีคนน่ารัก คนโสดมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนที่ดีและคนในฝัน คนเกิดวันเสาร์การงานมีเรื่องสำคัญเข้ามาให้ตัดสินใจ ซึ่งจะส่งผลต่ออนาคตหน้าที่การงานของคุณด้วย การเงินมีเหตุให้ใช้จ่ายแบบกระทันหัน ความรักคนมีคู่ห่างเหิน เพราะทำงานจนลืมดูแลคนรัก คนโสดหากปลื้มใคร ให้รีบแสดงออกก่อนที่จะมีคนอื่นมาชิงไป <laughs>